เช็คประวัติ Challenger มาของ TFT อะประมาณ 6 เกมแรกอะทุกคนหนึ่งในนั้นจะมี comp มังกรทุกคนเลย
คอมคุณภาพอะคอมคุณภาพ
มีแทบทุกคน เพราะมันโหด ถ้าเกิดตัวมันมาเราก็แค่เล่นแค่นั้นเองถ้าไม่มาก็ไม่ต้องไปเล่นมัน
NaKaMa.
ฮะได้ดาบโอบสีม่วงเอ้ยสีน้ำเงิน ปิ้วไอ้เหี้ย4 บาท 5 บาทด้วยซ้ำรวยๆกันไปเลยครับ <laughs> ตังค์ล้วนๆมันตัวละครมา ตัวละครที่ชื่อแอดนะครับ กับชื่อไซล่าครับโอบน้ำเงินโอบน้ำเงิน อันนี้โอบขาวอ่ะ3 บาท ได้รีเวนว่ะเอ้ยได้เอ้ยผมยืนต้นเกมได้ละบรรเทา โอ้ เอ้ยเชี่ยใครผิด
โดนเกมอีกหนึ่งทีครับผม
เมื่อกี้กะเพื่อเอาตังค์10 บาทนั่นแหละ คือแอชมันมาใช่ไหม ผมต้องขายเทรดเมื่อกี้ดันไปขายนูนู เพราะนูนูเป็นนักสู้ เราต้องเล่นนักสู้ต้นเกม
โดนเกมอีกหนึ่งทีครับผมสำหรับ NaKaMa ครับผม
อยากได้10 บาทไง แต่ก็คุ้มตรงที่ได้10 บาทมาแค่นั้นแหละ ได้แอชมาแล้ว อุ่นใจไปหนึ่งหน่อเฮ้ยแต่แอชมาละ แต่เอท็อก2อะก็น่าจะชนะอยู่ สวย ชนะซื้อคาริต้าได้ วาลัสนี่ครับ เบะให้ถ้าอยากชนะก็ใส่นี้ไปเลย เบะ นี่ ตีเร็วๆกันหน่อยนะน้องนาสุดยอด มีคนเล่นปะมังกร มีคนได้แล้วครับ น่าจะเพิ่งได้ turn นี้ เพราะว่าไข่ด้านหลังยังไม่ฟักทำไม เขาได้เร็วจังเลย ฉันอยากได้บัง ว้าว ว้าว คือมันพูด คือมันเลือกผม แต่ลงนี้เราจะแพ้นะ ช่างแม่งไงเราก็ต้องแพ้อยู่ดีอะเพราะเราต้องการฟักไข่มังกรอ่ะไปครับมังกร ขายวิญญาณนะมังกรเธอหน้าเวล5ใช่ปะ จบไปจบไปกาลิโอ แต่ไซล่าไม่มาดีกว่าจบไปกาลิโอจบไปอยากได้ดาบอะ โอเคดาบไปแล้วงั้นเจนเบลไม่มีคนเล่นอยู่นะตีหนึ่งมังกรนี่ไงตีเลข9เดี๋ยวลองเล็งเขาไว้ฮึบ ไม่มาว่ะ
ชื่อปื้มครับ
ปื้มมาเอง แม้ว่าตัวจะไม่มานะสวัสดีครับปิ้งด้วยครับ <laughs> อยากชนะโอเคชนะ ได้ดอกเบี้ย30 บาทรอบนี้มีมังกร2ตีนะเดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะอยู่ใครจะอยู่ใครจะไปคนไหนวะคนเลข9อ่ะไข่2 turn ไข่1 turn ยังไม่มีไข่ใหญ่เลยผมก็ยังไม่มีว่ะผมมีแต่ไข่2 turn อ่ะอยากได้ไข่4 turn อ่ะใบเป้งๆอ่ะครับ
อยากได้ไข่เบอร์ศูนย์นะพี่
อันนี้มันไข่เบอร์2เราเรียกเบอร์กันอันนี้ไข่เบอร์2ผมอยากได้ไข่เบอร์4อ่ะ
เชื่อกดผิดหลักความเป็นจริงใช่ไหม
ใช่ไหม
เบอร์มันสูงบนเละมันคือไข่ฟองเล็กครับพี่
อ๋อก็เราเรียกสูงไม่ได้ไงมันเรียกดูงั้นมันยากไงกัด2ว่ะ เย่ไซล่ามาแล้วอัพเวลเลย บกลงลีโอแล้วนำมาไข่ใหญ่ไหมครับมาดูที่ห้องเดอะไร
เฮ้ย
ขอชนะขอชนะเอ้ยตีมังกรนี่มาเอ้ยเขาเวล6แล้วคนนี้เล่นเป็นคนดูคนนี้เล่นเป็นโอ้ผมแพ้ว่ะ เร็วว่ะ4 บาทแรกของเราเรามาผิดตัวไปหน่อยนะน้องอัพ7ได้แล้วเนี่ยไปดีรอหาเลยล่ะลงเร็วแม่งไม่มีเนาว่ะถ้าได้เนานี่แม่งแบบตีรุดอะครับ
<laughs> เชื่ออะไรวะเนาติรุเฉย
เราดูเพื่อนบ้านเราก่อนเพื่อนบ้านเราคนไหนวะนี่เพื่อนบ้านเราเวล6เลยเพื่อนบ้านเรายังไม่อัพเวลเลยแต่ผมอัพไปแล้วนะผมแซงเลเวลไปแล้วนะ
ไปเจอ Heimer ดิ้งดองก่อนชนะเหรอ
เลเวลผม ทำไมมังกรมัน4วะอ๋อไอ้เฮียอูเดียมันเกินนี่หว่าไอ้สัสลงรักครับได้บรรเทา จิงจุ้มจิงจุ้มซีกาสมาเนโยนี่พูดอย่างนี้ผมได้แล้วเสียงรักจิงจุ้มจิงจุ้มเออเนี่ยรักมันพูดจิงจุ้มจิงจุ้มเมื่อกี้ ขอไม่อีกครั้งครับเดี๋ยวรอรักมันก่อนเดี๋ยวผมซื้อมันพูดจิงจุ้มจิงจุ้มอันแรกอะพูดจิงจุ้มจิงจุ้มแต่อันหลังๆอะมันพูดยาวมันเซบสมันเนโยอะไรก็ไม่รู้มีผมออกคนแรก เสร็จกูแตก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  แล้วกาเลโอต้านเวทด้วยจิงจุ้มจิงจุ้มเลย ลงอะไรแวร์ลู่อ่ะผมอยากได้เนาอ่ะเนานี่แวร์จัดเลยอะไปมังกร5 3-5ครับแล้วก็รีบ8รีบ8แล้วก็โลหา Heimer ของทองว่ะครับคุณซูแสงได้นะให้ Heimer แต่ว่าแวลูกว่าก็วอลม็อกอยู่เดียวกาเลโอก็ต้องการเฮ้ยกาเลโออุ้ยกาเลโอตัวไอ้บอยกาเลโอในเว็บแม่งให้ใส่ โมเรโลโมเรโลโมเรโล
ทำไมวะ
เอ้าก็มันติดเผาไงแล้วมัน AOE มันกว้างมั้งให้ตัดฮิวเยอะๆไง เนี่ยโมเรโลกากอยแล้วก็วอลม็อกอาร์เมอร์ทอนแล้วติดเผาไง เพราะวงแม่งกว้างมาก
แต่มันได้ทีเดียวไงเผามันอยู่กี่วีนะ
คือถ้าเล่นกับ Heimer อะโอเคไม่ต้องมีโมเรโลแต่ถ้าเกิดไม่เล่น ก็ไม่แย่ อารมณ์เหมือนไอ้นี่มั้งแบบสมมติเล่นแจ็คแบกอะแล้วเราไม่มีตัดฮิวไงก็ต้องใส่โมเรโล กาลิโอน่าจะดีที่สุดแล้ว
ทำไมถึงไม่ใช้ตันไฟ
ทำไมถึงไม่ใช้ซันไฟซันไฟเผาทีละตัวไงตัวสองตัวตัวสองตัวโมเรโลคือเผาทั้งหมดที่โดนโมเรโลเผาได้ดีกว่าในเชิงแบบละครตัวละครโดนหลายตัว
ก็ไม่รู้ไง
ไอตี้เมื่อกี้เดี๋ยวนะคาริต้าอีกแล้วปะโอ้โหไอ้เหี้ยกูเจอทุกเกมอะเกาหลีเนี่ยริวหน้า3ดาวไปแล้วครับเวล5อยู่เลยเขาสโลโลโครงการ1ไลฟ์1มังกร
พี่ต้องลองเล่นว่ะ
โอ้ โอ้ กาลิโอดากอนคอและกาลิโอสามารถโมเรโลโนมิคอนได้ใส่ไปเลยแบกกูด้วยกาลิโอ <laughs> 3เอ้ยนี่ไง นี่ก็เล็กเธอหน้า8เธอหน้า8แล้วก็ลงอัศวิน4ครับมังกรอีกคนเป็นไงเดี๋ยวเราไปเยี่ยมเขาก่อน5ยังเอ้ยหนุ่มยังไม่5มังกรเลย เราไปทำได้กาลิโอ2ดาวลอมลอมน้องๆลอมลอมแล้วอัพเวลเหลือ10 บาทด้วย ก็เหล็กลอมลอมครับอันนี้ลอมลอมเสียค่าโอลิแฟนเยอะครับซับพีไอไม่ไหว
รีเฟรช
อะไรวะน่าคาซิก3ดาวคอมอะไรอะคาซิกลาพิษบัตเติร์ดอะเลเวล5อยู่เลยอะ ก็ลุ่งอรุณธรรมดา4ตัวลุ่งอรุณแอสซัสซิน โดนกาลิโอโมเรโลมาดิถอนกาลิโอโมเรโลใส่มันฮี ปุ่มติดเผาติดเผานะคาซิกติดเผาเนี่ยติดเผามาดิมาดิ เฮ้ย นี่ชนะด้วย 1% เกวนวะครับแต่ว่าเราโอ้ยนี่ไงรีรับกำลังจะบอกไม่มีรีรับกูก็มีรีรับนี่หว่านี่ไงปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แต่ลงรีรับตอนนี้มันจะได้อะไรวะ damage เวทน่าจะยังไม่เยอะมากมันต้องลงทีหลังอะไม่มีไข่ใหญ่เลยไข่แบบได้ไข่เบอร์2อย่างเดียวเลยดูดิขอไข่เบอร์4ไข่เบอร์4ไอ้หนุ่มนี่มังกรเวล8แล้วนี่ไงคนดูมังกร5แล้วว่ะ เฮ้ยมันเหลือมันที่1เลยว่ะเชี่ยมันได้วอลลีแบกกับไอเวอร์แล้วมันได้วอลลีแบกกับไอเวอร์แล้ว มังกร5เขามีใครวะทำไมผมไม่เห็นกาลิโอเขาวะหรือตัวเขาตายไปแล้วอ๋อเขามีกาลิโอกาลิโอตายไปแล้วโอเค กาลิโอผมฆ่าไม่ตายวะ <laughs> นี่แน่ไอเวนอยากได้ รีเคิร์ฟเวอร์โบครับ ได้วะ เอาไอ้เหี้ยนี่ตัดหน้ากูไอ้สัตว์แม่งเดินเลยมันก็เลี้ยวกลับไปเฉยเลยเมื่อไหร่ไซร่าจะ2ดาววะ ต้อง roll ปะเรายังชนะอยู่เลยอะไม่ roll แล้วกันตอนนี้กาเลโอผมแบกอยู่ โลตันเวทวอร์ม็อกและ โมริโลโนมิคอนของเขาทอนชิวออฟ ดูรันบึ ต่อยต่อยต่อยชิวออฟดูรันบึโอ้ยโอ้ยทิทนามันล็อกจุ๋มล็อกจุ๋มโอ้แพ้ทิทนาว่ะ Heimer ดิงดองวะ Heimer ดิงดองวะ ไปแค่บอยระหว่าง Heimer ใส่จูเกากับลาบาดอนอะไรไปเร็วกันถ้าใส่ได้ชิ้นเดียว
จูเกาถ้าขี่ก็ฆ่าคนได้
ถ้าไม่ขี้อ่ะ
ถ้าไม่ขี่ก็ดวงไงก็หมายถึงว่าถ้าแบบพี่พ่นไปใช่ป่ะและไอ้เส้นนั้นโดนแบบหลายคนแล้วติดขี่สักคนก็คือตายแทบจะปิดได้คนหนึ่งอยากได้แบบนั้น
เจออีกแล้วผมเจอไอ้นี่อีกแล้วเนี่ยไอ้คาริต้าเนี่ยคาริต้าสองกุนซู1โชจินเฮียอะไรวะเนี่ยคาริต้า3ดาวคาริโออดทนไว้ลูกป้อมปืนกูพังไปอีกแล้ว ไม่ได้ยิงเลยใครมันตีป้อมปืนวะ เมื่อไหร่ Heimer กูจะยิงทีเนี่ย ป้อมปืนพังไป2อันแล้ว จนป้อมปืนพังไป2อันไม่ได้ยิงสักแอะ รีเคิร์ฟนี่ไงสวย แล้วก็ Heimer GA กาเลนวะ ไซระอ๋อไซระ2ดาวเฮ้ย IE ดิ IE จูเกา อัพเวลได้ยังอ่ะอีก10 บาทอัพเวลได้อ่ะเชื่อผมจะตายปะวะผมกลัวผมตายก่อนไม่ตายหรอกมั้ง ใช้คำว่ามั้งด้วยนะรอบนี้ไม่ได้ไข่เบอร์4เลยว่ะคนดู แต่ตอนนี้ Heimer แรงมากครับ ได้ยิงหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง โอเค มาดิ ขอยิงทีเดียวพอ <laughs> damage 5,000 กว่ากูขอพ่นทีเดียวพอ บะคุ้มครับบะคุ้มมังกรอีกอัน ลีลับครับคุ้มครับลีลับลีลับลีลับจริงเอามังกรอีกอันก็ได้นะแล้วก็เอาเซตออกใช่ปะใส่กาเลน <laughs> ยิงก็ได้นะถ้าจะทำอัพเวลได้แล้วครับ ขึ้นไปเลย ขายนี้ซื้อลัก ได้ลีลับเพิ่มสวยมังกร6ไม่เอาเซตออกดิมังกร6แล้วเอาเซตออกไม่กลายเป็น5ไงจริงๆน่าเอามังกรนะไม่เป็นไรอันนี้เรารีลับ4แล้วถึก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  not bad not bad not bad Heimer หนึ่งที หนึ่งทีให้มันรู้เรื่อง คุณซูวาอีจูเกาอ่ะ หนึ่งทีฟึบโอ้โหมึงพ่นแบบ พ่นเฉียงจัด ว้าวไข่ใหญ่มาแล้วนี่ไงไข่3แต่อยากได้ไข่4มากกว่ากาเลโอมาโอลิเวร์ครับ แทนลัก เซตยังไงก็ไม่ซื้อนะสุดท้ายเซตก็ต้องโดนโยกออกครับต้องเป็นไอเวนแทนแต่แค่ตอนนี้ผมเก็บไข่ทองไว้เฉย Heimer ไม่ตีเอาตีแล้วโอ้โหผมเอาป้อมมาบัง Heimer ว่ะบังทุกที่ป่ะ Heimer ตายละ ผมแพ้พิธนาผมสู้ตีพิธนาไม่ได้เลย น่าจะต้องโลหาไอเวนมาแล้วมังกรอีกคนเป็นไงผมไปเช็คเขาก่อนเขาตายยังเลือดเหลือ6เนี่ยยังอยู่เลยไอเลือดเหลือ9ตีเร็วครับตีเร็วตีเร็วตีเร็วผมต้องการตีเร็วมากๆขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ผมให้ Heimer ยืนที่เดิมดีกว่าวะ position ยังไงผมก็ชอบให้ Heimer ยืนตรงไอ้นั่นน่ะตรงแอชเห็นปะเอาแอชไปอยู่ริม ก็ Heimer ยืนตรงแอช ส่วนป้อมก็อยู่ซ้ายสุดเหมือนเดิม ฟีโด2ตัวขอบคุณครับ เกวนเหรอไข่ไปเล็กแล้วอ่ะ ซื้อเกวนไม่ได้แต่ซื้อได้เดี๋ยวขายนี้ ถ้าได้ไอเวิร์นผมจะขายเซตทิ้งครับ ขายเซตทิ้งเพื่อเอาไอเวิร์นลงได้ฟื้นฟูส่วนเกวนเนี่ยตอนนี้ยืนเพื่อเอา passive หมอกอย่างเดียวเลยเนี่ยหมอก 30% Heimer พ่นสวยๆนั่นแหละ แตกทั้งตี้อย่างเงี้ยปึ๊บหายหมดหายหมด ปึ้มวอลเลย์แบร์โดด ชนะครับ นี่ผมมีเพลงมังกรด้วยนี่เพลงนี้เพลงนี้ เพลงมังกรผมเหลือไข่3กับไข่3จะ top four แล้วว่ะเรายังเจ็บได้อีก turn หนึ่งอะหรอวะถ้าเกิดตายเยอะนี่คือตายอะนะจะไม่เรียกเจ็บอาจจะเรียกแบบเรียกตายเลยผมกลัวว่ะผมเอาเซตมาบัง Heimer แล้วกันเจออีกแล้วคาริต้า ไม่เคยชนะมันเลยอะ ขอพ่นไฟหน่อย ทุกทีคาริต้าผมไม่เคยพ่นไฟเลย พ่นไฟ ปึ๊บ คาริต้าตาย แต่เหลือแจ็คก็ดิ น่าจะแพ้ครับ เพราะว่าเราฆ่าลิโอน่าไม่ได้แต่เจ็บน้อยเจ็บน้อยโอเค top four Top four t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 op four ไอเวิร์นมาละได้เวลาของจริงครับ กาเลโอไม่น่า3ดาวทันครับขายทิ้งเอาดอกเบี้ย แต่ต้องโลหา Heimer 2ดาวเดี๋ยวต้อง2ดาวให้หมดอะ พวกตัว5บาทอะ น่าจะไหวอยู่5บาท ฟิโด2แล้วใช่ไหมไม่ซื้อ แล้วกูซื้อกาเลโอมาทำไมวันนี้ ยังเอ๋ยลืม กาเลน ไอเวิร์นผมต้องขายพวกนี้ให้หมดวะ บริแบร์ กาเลน2อันนี้เดี๋ยวให้เกวนยิงอยู่ฝั่งไหนขอยิงหน่อย ยิง ปิ้ว Heimer ไม่2ว่ะขาดตัวเดียว เจอตีทิทนาอีกแล้วสู้ไม่เคยได้เลยอะ พ่นไฟ โดนทิทนาชนะ สวยครับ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 ชนะเลยเหลือคนนี้เลือด4ถ้าเลือด4เอาเลือด4ชนะนี่หว่าเขาสู้ริวหน้าได้เว้ยไอ้นี่เลือดเหลือ50กว่า เลือดแม่งอย่างเยอะไอ้คาริต้า3ดาวได้แต่ตังค์เหรอใช่ครับ Heimer 2เหลือฟิโดกับวอรีแบร์ครับไม่ใช่ฟิโดไอเวิร์นกับวอรีแบร์ครับ สวยครับ วอรีแบร์ขาดแบบเยอะมากไม่น่ามีทางเป็นไปได้อยู่แล้วมีตัวล้วงปะไม่มีตัวล้วงครับอ๋อ ขึ้นไปเลยไปเพลงแบบ epic epic สู้ได้ไหม สู้ได้หรือเปล่า พ่นไฟ Heimer กูก็ตายเหมือนกัน หรือกาลิโอ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยจะเขาเหลือ Heimer แต่ Heimer เขาไม่มี item อ้าวเฮ้ยตีนี้กำลังแพ้ผมอ้าวแพ้ผมอีกคนอ้าววอลีแบร์อ้าวอ้าวมาอย่างไงกันนะครับมายังไงกันนะครับอันนี้น่าจะชนะแล้วปะแต่ผมโยกกาเลนครับต้องโยกกาเลน มายังไงกันนะครับ เพลงผมยังเดือด Heimer พ่นไฟ ว้า กาเลนตาย สตาร์ตัน ตาแตกหมดเหลือสองคน ว้า ที่หนึ่ง นี่เพลงปิดคลิปเพลงปิดคลิป <laughs> ไอ้ดีนะก็มาคอมมังกร70เขาน่าจะมีเปอร์เซ็นต์ให้ดูเนาะว่าเราเล่นเหมือน Summoner's Rift อะว่าเราเล่น comp นี้ไปมากน้อยขนาด